สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พบกับภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อชีวิตและสังคมนะคะพต31001กศนมปลายนะคะ เมื่อกี้เราไปถึงข้อ 12 แล้วนะคะ ตอนที่ 3 แล้วนะ แล้วปรากฏว่า <laughs> หมดเวลาก่อนนะคะ In which country do people generally greet each other by shaking hands? ประเทศไหนคะ ประเทศไหนที่ใช้วิธีการแสดงความยินดีหรือว่ายินดีที่ได้รู้จักหรือว่ายินดีด้วยหรือว่าสวัสดี ก็คือประเทศอเมริกานะคะ เพราะว่า Japan Korea Thailand นี่เราใช้วิธีไหว้ใช่ไหมโค้งคำนับใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยก็คือการ shake hand จับมือนะคะ ข้อ 13 When is Christmas Day? วันคริสต์มาสตรงกับวันที่เท่าไหร่คำตอบก็คือ on 25 December ก็คือวันที่ 25 ธันวาคมนะคะ ข้อ 14 Which word is used both in English คำไหนที่ Which word is used both in English and Thai? คำไหนที่เป็นภาษาอังกฤษที่พวกเราใช้ได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยคำตอบก็คือกิโลกรัมนะคะ กิโลกรัม 15 Which is almost the same as if you try harder you can be successful? ถ้าคุณมีความพยายามมาก ๆ คุณก็จะประสบความสำเร็จ คำไหนที่น่าจะเป็นคำที่ใกล้เคียงมากที่สุด เหมือนกันที่สุดก็น่าจะเป็นข้อ C นะคะ Where there is a will there's a way ก็เหมือนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ Where there's a will there's a way นะคะ ข้อ 16 นะคะ Line dancing record: people set another world record. Around 25,000 people meet the Chinese city their line dance. There are 8,000 more people than at the second largest line dance. เขาถามว่า What is the main idea of this news? ข่าวที่เอ่ยมาข้างต้นเนี่ย main idea ก็คือต้องการจะเป้าหมายหลักของเขาคืออะไรนะคะ ก็คำตอบก็คือข้อ A นะคะ There are 8,000 more people than at the second largest line dance. ข้อ 17 นะคะ เขาถามว่า The last part of the เจ้าพระยา River in สมุทรปราการ province is very dirty and contaminated with heavy metals, Greenpeace Southeast Asia says yesterday. หน่วย Greenpeace เขาบอกว่าเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยสกปรกมากเลย What type of news is this? คำตอบก็คือ environmental news นะคะ ไปดู chapter